ดีค่ะคุณผู้ชมยงให้เป็นปีกระต่ายสุดขยันเลยค่ะพอแค่สัปดาห์แรกของปีกองละครก็ไฟแรงลุยถ่ายทำกันคึกคักกำไรก็ตกสู่ชาวเราพอได้สัมผัสบรรยากาศที่คิดถึงได้เห็นภาพที่อยากเห็นโดยเฉพาะใครที่ถามถึงความคืบหน้าของซีรีส์ดวงใจเทวพรมวันนี้เรามีภาพครอบครัวอบ,อ,บอุ่นของคุณรณจ,กจักรสุธาเทพทายาทของคุณชายรณพีจักใจพิสุทธิ์มาฝากให้ชื่นใจกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยค่ะ สองผู้จัดเลิฟเ,เบอร์พี่นกชายและพี่นกหญิงเปิดเดือนแรกของปีด้วยการลุยเคลื่อนทัพถ่ายละครใจพิสุดกันต่อทันทีพร้อมใจแม่น้ำมาอัปเดตความคืบหน้าแบบไม่กลัให้แฟนๆสีสันบันเทิงโดยเฉพาะซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทําไปได้เกินครึ่งทางแล้วแถมยังเป็นการเปิดปีที่อบอุ่นสุดๆกับการรวมตัวครอบครัวคุณแม่เพียงขวัญพี่นกสินใจคุณพ่อรนนพีรับบทโดยพี่พลตันทัศเถียนที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานและลูกชายตัวป่วนรณจจารรณภูมิพระเอกเทศไมลอนและหนุ่มเซนสุภพ,พ,พงศ์เป็นโมเมนต์ วงหนุ่มเทศนิดหน่อยหลังหยุดปีใหม่ไปหลายวันแต่จะเป็นห่วงเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะพอปีใหม่ขึ้นมาก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยที่เราถ่ายที่เปิดกองก็งนิดนิด,น,ดน,นึงค่ะเพราะว่าเทสเสงก็ครอบครัวก็ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอด2อาทิตย์ที่ที่หยุดไปอะไรเงี้ยค่ะพอเขาก็ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกวันนี้เป็นวันแรกที่ผมพูดภาษาไทยบอกเดี๋ยวจะโดนตีเทเขาก็ตั้งใจนะครับหบดบ แอคชั่นที่เขาได้รับแล้วเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยได้แอคชั่นมาเลยก็ถูกส่งไปฝึกที่บูฝึกยิงปืนขี่มอเตอรไซค์ซึ่งก็ไม่ง่ายเขาก็เขาก็สนุกครับเขาก็สนุกถือว่าได้ได้ภาพได้ผลงานมันตามเป้านะครับ